สวัสดีค่ะ มาชงชาดำกันนะคะ ชาดำเย็นค่ะ ชาดำเย็นแก้วโอ่งนะคะ ใส่น้ำตาลไว้รอแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยน้ำชาดำค่ะ ใส่น้ำชาดำลงไปแล้วเราก็ชงนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ ชาดำเย็นแก้วโอ่งนะคะ เพื่อนๆลองมาทำดูนะคะ ทานแบบ หวานน้อยๆ อร่อยอร่อย ปราศจากไขมัน ปราศจาก ครีมเทียม น้ำแข็งมานะคะ เราก็ปิดฝาไว้รอเลยนะคะ ตามด้วยน้ำชาดำสูตรที่เราชงลงไปค่ะ เราก็จะได้ชาดำเย็นอร่อยๆนะคะ ชาดำเย็นแก้วโอ่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ